ลาแล้วแก้วตานะครับไปแน่ๆหลังจบฤดูกาลนี้สำหรับเอ็มบัปเป้ครับ มีรายงานครับจากนักข่าวคนดังของฝรั่งเศสเนี่ยยืนยันว่าเอ็มบัปเป้ลาปารีสแซงต์แชร์กแมงแน่ๆนะครับตอนนี้รอแจ้งทางสโมสรอย่างเปแอสเชอย่างเป็นทางการล่าสุดนักข่าวคนฝรั่งเศสอย่างโลรองนะครับบอกเลยว่าเอ็มบัปเป้ตัดสินใจแยกทางกับเปแอสเชแน่ๆครับหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อให้เอ็มบัปเป้ย้ายทีมได้อย่างอิสระนะครับรายงานออกมาเมื่อคืน สถานการณ์ของกองหน้าวัย 25 ปีอย่างเป้เองกับเปแอสเชอยู่บนความไม่แน่นอนมาตลอดกลางปีที่แล้วแล้วแหละ โดยนักเตะปฏิเสธสัญญาใหม่จากเปแอสเชทั้งที่ตัวเองกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ แม้ที่ผ่านมาเปแอสเชยังคงพยายามติดต่อทางเอเย่นต์ของเอ็มบัปเป้แต่ล่าสุดโลรองไม่รอช้าครับบอกเลยว่าเอ็มบัปเป้ตัดสินใจแล้วที่จะแยกทางกับเปแอสเชหลังจบฤดูกาลนี้นะครับเกือบ 100% เราต้องบอกว่าสถานการณ์นี้คล้ายกับรายงานที่ออกมาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายเดือนก่อนหน้านี้ครับโดยขั้นต่อไปคือเหลือแค่เอ็มบัปเป้แจ้งไปยังเปแอสเชเท่านั้นอย่างเป็นทางการว่าผมจะย้ายทีมแล้วนะจ๊ะ นักข่าวที่ทำงานให้กับ ESPN BT Sport BBC รวมไปถึง RMC นะครับบอกว่าสถานีต่อไปของเอ็มบัปเป้คงลงเอยกับเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนซึ่งมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ 99.9% ถือว่าเป็นการยืนยันจากสื่ออีกครั้งหนึ่งแม้ที่ผ่านมาตัวแทนหรือว่าเอเย่นต์ของเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาได้ปฏิเสธอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับแต่ว่าไม่สามารถลดกระแสลงไปได้เลยสำหรับเอ็มบัปเป้กำลังจะกลายเป็นนักเตะอิสระเพราะสัญญากับเปแอสเชใกล้จะหมดแล้วทำให้ตอนนี้สามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้าได้เต็มที่เต็มคาราเบลเลยเอ็มบัปเป้เองอยากจะย้ายไปทีมไหนเองติดต่อสโมสรนั้นไปแล้วก็คุยเรื่องสัญญาอะไรต่างๆค่าเหนื่อยให้มันลงตัว แล้วเองก็ย้ายเลยหลังจบฤดูกาลนี้ครับ เกือบ 100% ครับที่สื่อหลายสำนักรายงานตรงกันแล้วก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า เอ็มบัปเป้อำลาปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างแน่นอนครับหลังจบฤดูกาลนี้ครับคงไม่อยู่ให้แล้วนะครับ หลังจบฤดูกาลนี้คงต้องแยกทางนะครับไม่มีว่าจะต้องต่อสัญญาใหม่ ต่อให้จะ shortlist ให้ค่าเหนื่อยขนาดไหนแต่สุดท้ายครับนักเตะน่าจะหมดไฟที่เปแอสเชแล้วครับต้องแยกทางจำใจลาแล้วแก้วตาแต่ไม่รู้ว่าไปสโมสรไหนครับ แต่ชัดเจนที่สุดก็คือจะเป็นเรอัลมาดริดก็ต้องมาตามเลยครับว่าจะไปจริงๆไหมสำหรับมาดริดลงเอยกันได้หรือเปล่าจุดๆฮาวัยรุ่น